สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับใครเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตนะครับหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาดูรถเข้าใหม่ภายในเดือนธันวาคมนี้ดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอมพาเจ้า TOYOTA HILUX VIGO 3.0 ตัว G 4WD นะฮะเกียร์ออโต้นะครับหรือว่าเป็นตัว 4 wheel drive นะครับอีกคันหนึ่งนะฮะช่วงของตัวรถขับ4นะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคนจะนิยมมาเล่นตัวรถเก่าเนี่ยกันเยอะมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยความสำคัญในเรื่องของตัวบอดี้อันนี้สำคัญความสำคัญในเรื่องของตัวเกียร์ 4 wheel อันนี้สำคัญความสำคัญในเรื่องของตัวเครื่องอันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน เพราะนั้นตรงนี้อันมีอีกหนึ่งรุ่นครับมานำเสนอให้เพราะนั้นไว้ใจได้รับประกันได้ได้รถที่ดีที่สุดและสวยที่สุดแน่นอนราคาย่อมเยานะครับ ส่วนของตัวรถเนี่ยเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะครับนั่นคือการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์6เดือนหรือว่า 10,000 โลพร้อมกับ W Smart นะครับกรอบกระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมถ้าเกิดเราดูกันตามแพลตฟอร์มเนี่ยมันคือแพลตฟอร์มเริ่มต้นของ Fortune แหละนะครับพูดกันแบบง่ายๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดความแตกต่างเนี่ยถ้าเกิดเป็นวีโก้เนี่ยจะเป็นกรอบโครเมียมแต่ถ้าเกิดเป็น Fortune เนี่ยจะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับแต่ว่าไฟหน้าเนี่ยไม่ใช่โปรเจคเตอร์เป็นตัวหลอดฮาโลเจนนะครับแล้วก็กรอบไฟหน้าตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะสปอตไลท์ตัวตัดหมอกมีให้ครบแล้วเรียบร้อยนะฮะสกู๊ปดักลม นี่คือในส่วนของคำว่า VN Turbo นะครับมีสกู๊ปดักลมตรงตัวฝาโปร่งให้นะครับคราวนี้เรามาดูตัวเครื่องยนต์กันต่อครับสำหรับตัวเครื่องยนต์สำหรับวีโก้นี่นะฮะมันเป็นในส่วนของตัวตระกูลเคอรี่ ซีรีส์ K ที่ทนมากๆนะครับ 3.0 ลิตรนะฮะเป็นตัว 1KD เกียร์ออโต้นะครับตรงนี้เนี่ยเดิมๆเลยนะฮะเลขคันหน้าอยู่ครบนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเม็ดอาร์คหัวน็อตฝากระโปรงนะครับระบบเบรกในเรื่องของตัวเครื่องและก็สมรรถนะของตัวรถและก็ในเรื่องของตัวออปชั่นทุกอย่างครบหมดภายในตัวรถกระบะ1คันคันนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็คลีนนิ่งให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับสวยคุ้มรับประกันได้เลยถ้าเกิดใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็สำหรับตัวรุ่นนี้ถ้าเกิดถามว่านะตอนนี้สภาพเจอแบบนี้มีอีกเยอะไหมไม่เยอะอยู่แล้วและยิ่งเป็นตัวสีดำด้วยดุขึมหล่อเท่น่าใช้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านข้างนะฮะรถตัวสูงเนี่ยก็จะมีตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะล้อแม็กอลลอยเดิมนะครับแล้วก็ตัวยางนี่จะเปลี่ยนเป็นตัวปี 2021 ให้แล้วเรียบร้อยนะครับตรงนี้เราเบิกให้ใหม่แต่จริงๆแล้วว่า ถ้าเกิดคุณลูกค้ามีความคิดเห็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันหน้าร้านดีกว่าเผื่อสับบางคนต้องการเป็นพวกอย่างลายล้อมงล้อแม็กอะไรงุ้นงี้เราก็มีพร้อมสับให้อันนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อยู่แล้วเรื่องจิ๊บจอยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเน้นในส่วนของตัว standard เดิมๆจากโรงงานเนี่ยแบบนี้ก็ไม่ได้เสียหายไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับสำหรับตัวไฟเลี้ยวนะฮะจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับมีการตัดด้วยโครเมียมนะครับโลโก้ด้านข้างทุกอย่างอยู่ครบนะฮะมือเปิด4บานก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับคิ้วกันศาสตร์บันไดข้างนะครับมีมาให้พร้อมหมดนะฮะตัวรถทรงเดิมนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวให้กับลูกค้าด้วยอีกหนึ่งรอบเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวล้อหลังนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวซีรีส์เดียวกันนะครับแล้วก็ยางเป็นตัวปี 2021 ให้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์นะฮะ automatic cruise control อะไรต่างๆนี้มีมาให้ครบนะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันต่อครับสำหรับตัวฝาท้ายเนี่ยนะฮะมีจุดสังเกตอยู่อย่างก็คือตัวเซ็นเซอร์ด้านฝั่งนี้เนี่ยมีปัญหานะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวน่าจะถอดออกหรือไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าจะไม่เอากันชนท้ายนี่ก็บอกได้แต่ส่วนใหญ่รถตัวสูงเนี่ยมันก็ต้องใส่อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวนี้อันเก็บให้นะฮะเรื่องเล็กน้อยนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะตัวนี้เป็นตัว G นะครับกล้องมองหลังมีมาให้มือเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ไฟเบรกตรงที่3นะฮะตรงโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับนี่คือในส่วนของตัวบอดี้รอบคันสำหรับวีโก้ 3000 ตัว G คันนี้ปี 12 นะครับรถสภาพเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับโอเคครับสำหรับในส่วนของตัวด้านในนะฮะคอนโซลด้านหน้าก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับภายในเนี่ยจะมีการตัดเป็นแบบสี two-tone นะฮะแล้วก็ตัวเครื่องเล่นเนี่ยจะเป็นจอแบบ touchscreen คราวนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับถ้าเกิดเรามองนับในส่วนของตัวรุ่นย่อยสำหรับวีโก้เนี่ยคันนี้เป็นตัวจอ touchscreen ก็จริงแต่ยังไม่มี Navigator มาให้ เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่ามันจะมีเป็นตัวเกรดรุ่นย่อยแบ่งออกมาอีกทีหนึ่งแต่ว่าสามารถเชื่อมต่อหรือว่า connect กับบลูทูธได้มันจะมีเป็น 3,000 ตัว G นะฮะ 4WD Auto จอ DVD แล้วก็ 3,000 ตัว G 4WD Auto Navigator มันจะแบ่งเป็นตัวเกรดรุ่นย่อยแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่าไม่มี Navi เนี่ย มันมีผลกระทบอะไรต่อการใช้งานหรือเปล่าไม่มีอยู่แล้วแน่นอนนะฮะเรามาเน้นในส่วนตัวด้านล่างตรงนี้ดีกว่าครับสำหรับตัวเกียร์ 4 wheel เนี่ยกับตัวเกียร์หลักที่เป็นออโต้เนี่ยมันเป็นการขับขี่ที่สำหรับคนสมัยนี้นิยมกันเยอะมากเพราะว่าอะไรในเรื่องตัวการขับขี่ที่สะดวกสบายและก็สามารถพาคุณลูกค้าไปได้ในทุกสภาพพื้นถนนและก็ทุกสถานที่ด้วยไม่ว่าจะเป็นในสายแนวแบบลุย adventure อะไรพวกนี้เนี่ยถือว่าง่ายเลยนะครับ 4 Low 4 High ใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ตัว USB กับ AUX นะฮะไล่ฝ้าเกียร์ออโต้ตรงนี้สามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะครับพอเวลาขึ้นเขาลงเขาอะไรเงี้ยเล่นเป็นตัว change เกียร์เนี่ยอันนี้สนุกนะครับแล้วก็พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะครับฝั่งซ้ายนี่มัลติมีเดียแล้วก็ปุ่มกดรับกดวางโทรศัพท์ด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้ก็จะมีเป็นตัว cruise control นะครับกุญแจเป็นแบบรีโมทกระจกไฟฟ้า central lock มองข้างแล้วพับกระจกมองข้างนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันแต่สำหรับ Navi ไม่มี แต่เบาะคนขับให้มาเป็นแบบปรับไฟฟ้าให้ อันนี้ดีนะครับอันนี้ดีนะฮะแล้วก็ส่วนของตัวเบาะเนี่ยเบาะหนังตรงนี้มีการเก็บงานรายละเอียดให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับทำให้ใหม่ไปเลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจริง ๆ ถามว่า สภาพเดิมๆเนี่ยมันดูได้ไหมมันดูได้ครับ แต่ไหนๆเราทำแล้วเราทำให้มันดีไปเลยดีกว่านะครับเพราะนั้นลูกค้าได้ไม่ต้องมาร้องขออะไรงี้ที่หลังด้วย อันจัดการให้ตรงนี้ แล้วก็ตัวพรมกระดุมทั้งคันนะครับสำหรับสุดท้ายนะฮะเลขไมล์นะฮะคันนี้ไมล์อยู่ที่ 154,777 โลนะครับเพราะนั้นตรงนี้สามารถตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์ได้เลยนะครับเราดูกันแค่ตรงนี้เนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะฮะภายนอกรถตัวสีดำอันนี้อันชอบนะครับเพราะว่าสีดำเนี่ยยังไงก็ดูหรูยังไงก็ดูหล่ออยู่แล้ว แล้วก็เป็นตัวออโต้ 4 wheel แบบนี้อีกน่าใช้มากนะครับเพราะนั้นใครหาอยู่ติดต่อเข้ามาได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับขอมีอาชีพแล้วก็รายได้ 2 อย่างนี้พอ เดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับกันนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับ คุณลูกค้าที่น่ารักของทุกท่านนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันแล้วนะครับสำหรับตัวออโต้4 wheel 4ประตูตัวสูงแบบนี้นะครับเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะในช่วงของก่อนเทศกาลวันหยุดยาวนี้หรือว่าก่อนสิ้นปี 64 นะครับน่าใช้มากๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยสุดท้ายนะฮะก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวราคานะครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 599,000 บาท อันย้ำนะครับ 599,000 บาท รถปี 12 ไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็แล้วแต่ตรงนี้ฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว ฟรีค่าจัดค่าโอน ขอเพียงแค่มีอาชีพแล้วก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้ แต่ถ้าเกิดรายได้ไม่เพียงพอล่ะ เราหาคนค้ำหรือว่าคนกู้ร่วมคนหนึ่งแค่นั้นเองที่เหลือจบเลยนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดใครสนใจมาก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ